เขาว่ากันนะครับว่าไม่รู้เป็นจริงหรือเปล่ายิ่งให้ยิ่งได้ เจนก็รออยู่ว่าวันหนึ่งอ่ะเจนจะได้ในสิ่งที่เจนให้ <laughs> ก็คือการให้ทุกคนน่ะได้รู้สิ่งที่เจนอยากให้รู้นี่แหละแล้วเจนก็ได้กลับมาแล้วเนี่ยครับเพราะฉะนั้นน่ะเจนบอกแล้วไงว่าจังหวะที่เราทนดื้อถึงจุดหนึ่งมันเคยปีนเขาแต่แต่พอทำไปเรื่อยๆเขามันจะหายมันจะเหลือในแนวราบ มันก็ต้องไม่เจอแจ่วฮ้อนดินึกออกปะ ถ้าไม่เจอแจ่วฮ้อนน่ะง่ายๆเลย มันจะแปลว่าอะไรอ่ะ ลองคิดดีๆอย่าให้เจียนเฉลยเลย นะ เนี่ยเราทำไปทำไปทำไป เหมือนเราเข็นคดขึ้นภูเขาอ่ะ จนมาวันหนึ่งเราเข็นไม่ได้ขึ้นภูเขาแล้วอ่ะเข็นคดอ่ะ เข็นคดเข็นคดขึ้นภูเขามันเป็นไงแต่มาวันหนึ่งเฮ้ยทำไมวันนี้มันไม่มีภูเขาให้เราเข็นวะ หรือว่าไม่ต้องขึ้นเขาอ่ะนึกออกป่ะอย่าให้เจียนบอกเลยไปหาคำตอบแล้วส่งการบ้านมาอีกรอบนึงฝากไว้เกิดความรู้สึก